ทั้งไฟทั้งหยัง
ส่วนใส่ส่วนใส่บัดนี้
เจ้าคอยก็ตื่นมาผู้อยู่ต้อนผู้ อ่ะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากอะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะทางลุงจันทร์พี่น้องเอ้ย ถือว่า เจอ มรสุมอยู่เฮือน อย่างน่วงหนัก อย่างหนักหน่วงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะทางลุงจันทร์ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นถือจังหวะมั่างหลังคาเฮือนฝนก็ตกนำมันไว้มาใส่ กะเฮ็ดให้เฮือนซ่านล้านแป้น อ่าเฮ็ดให้เรือนซ่านแป้นมุนเบิดพี่น้องเอ้ยไปลงเพดานตกลงมาเบิดว่าซั่น อ่าผู้ดีทางบ่บุญกะ ตื่นมาตอนเช้าก็
เออมาเอาน้ำเนาะเอา
ลงไปผู้พี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งปูเบิ่งปลาเนาะ ก็บ่ได้ฮู้ว่าเฮือนเพิ่น สิเป็นแบบนั้นพี่น้องโอ้ยมาเบิ่ง เมื่อกี้บ่แค่ขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็บ่ได้จับโทรศัพท์เลยเรา ส่งมากับฝนตกมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
ลงต้อนให้ดีไปกันเนาะ ไปก็ลงไปต้อนไปดีบ่ได้ถือโทรศัพท์ลงแล้ว
อ่า ก็เลยบ่ได้เบิ่งเบิ่งเล่าซ้ำพี่น้องโอ้ยว่าซั่นมุนเบิดเลยตอนนี้เนาะทางเฮา สิขึ้นไปส่งข้าวแล้วก่อนเนาะ
โดยพี่
ทิบข้าวทิบน้ำพี่น้องเอ้ยนี่
อุพยพขึ้นไปอีกแล้วบาทนี้ก็ได้
ถ้วยด้วยซะ
แกงปลา
แกงปูแกงปลาไปส่งแล้วก่อน เอาข้าวไปส่งลุงก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปเมียนมัดซอยกันก่อนพี่น้อง โอ้เนาะ
เชื่อมันนั่นเนาะ
อืม
ว่าเลยนะคืนนี้จมน้ำอยู่
โดย
ฝนตกคืนนี้กะโอ้ยว่าเรือนดุงแพงแน่บ่ แม่นอะไรเนาะ
ฮะมันบ่มีหลังคาเลยเนาะ แนวมันฮือออกเบิดได้พี่น้องเอ้ยก็ว่าสิมุงมื้อนี้ว่าว่าเฮ็ดโค้งตามเบิ่งนี่
แม่นเฮ็ดโครงแล้วแล้ว เนาะคือว่าเฮ็ดแล้วแล้วบ่ โครงนะพ่อ
กำลังเฮ็ดโค้งหยังวะ
น้องนิ้วกับท่านได้เห็นดอก
มันก็เลยฝนกะสัตว์เป็น
ใช่ได้เกิด
เป็นใจแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ
รถเราก็บ่ได้
อ่า เนาะพี่น้องเอ้ย กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนพี่น้อง
เหตุด่วน
มันก็จักเฉียดในได้แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ไปเก็บกู้ซอยกันก่อนจังว่ากันน้ำลัง เขาน้ำซ้ำปลาแล้วก็เสือสาดม้อนมุงคือบ่าเปียกเบิดพอแค่ก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคือคนเขานอนเดินไหนเฮ้ย คือเอาแบบนั้นแหละ
ดีแต่ว่าไฟหั่นแหละ ไฟมันบ่ช็อตบ่
เอาพี่อันนั้นไฟไฟตัดอยู่ที่
เนี่ยแต่ไฟช็อตไฟหยังหั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย ไฟเพราะว่ามันเปียกบ่เลยนะเฮือนนะ กระสอบเขาสามสิบกระสอบบ่ สามสิบกว่ากระสอบ เปียกเบิด พอแค่ว่าซ้ำดอกไอ้ เขื่อนแตก ท่วม อ่าเขื่อนประชาชนเนาะอันเดียวกันคือลุงจันทร์ตอนนี้พี่น้องเอ้ย อืม อืม ไปไปไป ว่าจังไดเด้ไปพี่น้องเอ้ย เสียหายหลาย แสนเติบ เนาะเฉพาะเพดานกับบ่แม่นน้อยๆได้พี่น้องเอ้ย มันเปื่อยคือพวกไฟพวกหยัง เก็บกู้เบิ่งนำกันก่อนพี่น้องเอ้ย รถไถเฮาก็ออกมาบ่ได้ รถไถก็เพ แต่ละ ตั้งแต่ไถนาแล้วยังบ่ได้แปลงรถไถซ้ำ สิ มาแก้พวก เศษขยะแล้วนะสิเป็นเขตเศษขยะแล้วมันเปียกน้ำไปเลย อืม ไปซะไปเบิ่งนำกัน เพื่อนลูกจันทร์นำกันพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เอามึงเอาเข่ากับแกงปลามาให้มันก่อน อืม เปื่อนบัดตรงหนทางกันนะ อ่าฮะ
สบายเด้อพี่น้องเอ้ย
ระวังรถเด้อ อืม อ๋อ พี่น้องเอ้ย ยังไงเฮ็ดใหม่บ่ได้เนาะ อ๋อ ฮะ
ได้หลานเลยค่ะ
โอ้
ลิน
โคตรโคตรเนาะ
มาอยู่พี่
เป็นยังลูก
อืม
อันที่โดนไปหอคนเนาะ
สบายดี
สบายดี
มาบุญ
สบายดี เนาะ โหดเกินอันนี้ เฮ้ยทางนี้
พี่
ว้าเราเป็นยังไง
ตามที่
โอ้ย
มีชีวิตนั่งอยู่รอดอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าบุญหลาย
อืม
เจ้าไปเฮ็ดได้ไหนนี่นะ เราพี่จะนอนอยู่บ่
เจ้าต้องไปสอบถามทางข้างบนบุญ เจ้าอยากไปนี่จะดมยามองเลยได้เนี่ย
เจ้าไปสร้างเป็นร่างยามผลเนาะ
โอ้เราไปสิหาเพิ่นว่า ขัดช่าง
อืม
เออเพิ่นก็มีกุ้มไปได้บ่
มีคุ้มยูมันหนักเป็นผ่าตา
เนาะ
มันก็อยู่ลงนะ
คือว่าเปียกเบิดแล้วเนาะ
สบายดีเด้อสบายดี
แกงปลานี่แหละกับติ๊บเข่าวติ๊บหนึ่ง
ได้ปลาบ่มาแกงกัน
แม่น
คักอันนี้นี่เจ้านี่เนาะ
ปลา
ไปชงข้าวชงน้ำเนาะ
ตรงข่าวตรงน้ำเพิ่น
เพิ่นไปหาลุงจันทร์เจ้าก่อนกัน
ไปช่วย
โอ้ยเนาะ
เนาะ
คักจ้ะ
โดย จะได้ออกอยู่บ่ว่าจันทร์นี่บ่ช่วงเนาะเพราะว่า
อืม
เออก่อนได้ออกอยู่แล้วก่อนนะ เออเนาะ เนาะไป พี่น้อง
เอาละ
ตัวนี้คือเพิ่นน่ะมุงแล้วแล้วตัวนี้เนาะ มุงตัวมุงแล้ว
เนี่ยคือมีเออคนจอดไฟเนาะ
กำลังจอดเด้กำลังเชื่อม เออ
มาเบิ่งในห้องเบิ่ง เป็นไงในห้องก็รู้เบิดเลย
ใส่สายไฟหมดแล้ว มันยันแต่ไฟมัดไฟช็อตเนาะ
เนาะอันนี้เอาเอาเอาไฟลงได้ที่เบเกอร์ลงแล้ว ลงแล้วเนาะ
ปลาปลามันยังอยู่หันมาซอยกันแม่ ว้าย
เป็นไง
มันจะปลาปลาอยู่ ปลาแล้วมันจะขึ้นมาอีก
แล้วจะนอนได้คืนนี่
สินอนใช้บ่ได้นอน
ไม่ได้นอนบ่ เจ้าเห็นอันนี้มีมั่งเงื่อนย่ำฝน
เออ แต่ว่ามันสิบ่ตกแล้วเนาะเอาไป
โอ้ยเนาะ ไปเห็น มันยั่งเนี่ย เห็นในคลิปเจ้า
บ่ได้มีเพิ่นคั่วแล้วเนาะเขาเปลี่ยนรถจักบ่
บัตร
มันยัง แล้ว
ความเสียหายมีอย่างแน่บ่จ๊ะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย อันหม่องห้องนอนอย่างมันโยนลงมาเลยบ่
เลย
อ๋อ อันนี้คือแบบบึ้มลงมาเดียวเลยว่าเลยนะ
อยู่ลงคือ พังห่วยนะ
โยนลงคือพังหวยเลยเนาะ
พี่น้อง
มีห้องนอนเนาะ โดดลงมาหมด
โอ้น้ำน้ำยัง ลง จอยจอยอยู่ได้นี่นะ อุ้ยพลาด
เอาข้าวกับเจ้าก็ยัง
ไปทัว
เอาถูให้ลุงแล้วบัดนี้
กวดน้ำ มากวดแล้วกวดน้ำ
ป้า ฮะ ยังอันนี้
อืม
กองเข่งอยู่
ช่วยยังไงมีแต่ช่วยเบิ่งเท่านั้นแล้ว
นี่แหละ ชวนเสียนขยะอีกแล้ว
ชวนกันเต็มกระสอบก็ละ
อืม
บ่ได้กี่ว่าเย่บ่แก้
กวดซอยลุงนะแม่
กับผู้บ่าวอันนี้นั่นแหละ
เล่นรถไถบ่ได้มีบ่จะไปนา
ไทยโอเคเขาจะขึ้นบ้านพี่ผมแค่ว่าไทยเพ
เปียกไปเลยเฮือนลุงบัดนี้
เบิดเลยพี่น้องเนาะ
ออกเลย ยังเปียกไปเลยนะอยู่เฮือนลุงจันนี่ ยังเปียกไปเลยอยู่เฮือนลุงจัน เราจนคุณออกข้างนอกเลย กวดซอยลุงแล้วบัดนี้
เฮ็ด เฉพาะเพดานนี่ก็ เสียหายหลายแสนเติบพี่น้องเนาะ ทั้งไฟทั้งยาง มาพี่ลูก
ส่วนใส่ส่วนใส่บัดนี้
เจ้าคอยก็ตื่นมา กูอยู่ต้อนกู เบิ่งเลยโทรศัพท์กัน มาอ่านเบิ่งอ้าวยังกันอยู่วะ
เนาะ
เอาแม่มาชวนช่วยกันดิ
ไปชวนซอยบ่
เอาเอามาเบิ่งชื่อนะ
เบิ่งชื่อได้เฮ็ดได้ซะ
เอาคลิปชื่อมาแล้วเหรอ
เออ
ชวนช่วยล่ะ
ตาตากล้องบ่มีได้
จับให้ก็ได้ล็อกเลยเมื่อยแล้ว
มือบ่เอาเอาเอามาชวนซอยเลย
เออสามบาทก็ได้หรอก
สามบาทเลยพอเป็นวิธีทำบ่ได้เด้เนาะ
ไหนผ่านมาเทียบบ่ได้
เออโอ้ยถือกันไง
โอ้
โอ้อันนี้กวดมาเช้านี่เนาะ
เออ คืนนี้มันเอาได้
ตกเมื่อคืนนี่จะ
เมื่อคืนนี่เจ้าเฮ็ดได้สักคืนนี่
หนีแล้วอยู่
นี่นี่ไปนอนแทน
มานั่งอยู่นี่
นั่งเจ้าอยู่แล้วเจ๊
ไห้เงี้ยเนาะข่อยนี่ไห้นะข่อยจังได้เฮ็ด
ไห้ก็หัวแล้ว
ตัวหน้ามันลงมาแล้วมัน มันเก็บ มันน้ำมันน้ำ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 หนักหลายเนาะ
น้ำหนักก็ได้เลยแต่ว่า แต่ว่าอันว่าเอาไม่เป็นนี่เป็นฝ้านที่บ่นักบ่ฮักเนาะ
แผ่นยิบซ้ำเปื่อยมันก็คุ
มันมันเปื่อยอยู่แล้วนี่มันถือน้ำมันเดี๋ยวมันเปื่อย
หลังคามันเป็นมุง ผ่าวัดอย่างนี้นักนักหน้ามันโดดลง
ไปสอบนี่จะจะ ขึ้นไป
จะเอาไปทิ้งใส่กระทิ้ง
บอกประมาณนั้น
แถวทาง
เออจะไปถึงทางเลย
ทางเขาหน้าเขาก็ได้แล้ว เอาปันกันมันมันเยอะแยะนะเวียนนำ ตัวก็ไปทีมใช้ทีมรถเหรอ
ใส่กระทิ้ง
ดูนะนี่ใส่รถรถจะเริ่มเมื่อเลยนี่
เมื่อแล้วไปต่อได้
ทีมก้อนนี่เนาะ หากระวังยันน็อตเด้อ
มีนอดบ่
อย่างไร
น็อตอย่างนั้นเนาะ
อืม
ยา
น็อตเป็นเล็กตรงปูแล้ว
เอาแค่เราเลย
น็อตเด้อ ค่อยๆเจ้ากันเนาะ
เอาไปเลย
ไปบอกก่อน
เฮ้ยเอามา
มาแล้วพอก่อน
พอก่อนเนาะ เอา ได้แล้วเติมได้พี่น้องมาซอยเด้อนี่เด้อซอยประจันแล้วพี่น้องเลย เอฟซีมันว่าไปซอยประจันแล้วพี่น้องไม่มากันแล้วแล้วพี่น้อง
มาคำเนาะ
ฮะ
คำผมมา
ได้สะเนาะ แล้วพอนี่
จักแล้วจักน้ำเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นสิว่าได้ไงแล้ว เอาหลังคาแล้วก่อนคุยกัน
มันมาพูดเลยเนาะ แต่ว่า ในช่วงเนาะ
ว่า มันเลยล่มกันก่อนเท่าไหร่เนาะ
ไม่ลมบ่ก่อน
ล้มอยู่แต่ว่าล้มเพิ่นก็ว่าเพิ่น
มั่นใจ
กัน เคยเฮ็ด หน้าผ้าเพิ่นก็บ่มีปัญหา
เรื่อง
เลยเชื่อใจเพิ่น
คือเพิ่นรับประกันว่า
รับผิดชอบชอบเลยเพิ่นว่ากัน
เพิ่นอาจจะเฮ็ดให้ฟรีก็ได้เนาะ
ว่า
ประมาณนี้
เราจ่ายไปเกือบเพิ่น
ตัวเพดานนี่จะคิดว่าอะไรมันจะได้อ่ะ
ก็
ทั้งคาสร้างทั้งยังไงกันหนึ่งต่อ
เอาถ้าสมมติรับผิดชอบเรื่องเฮ็ดนี่ เอาซื้อเจ้าของ ถ้าสร้าง เอารับผิดชอบเนี่ย แต่สิเบิดอยู่ประมาณสามสี่มื้อนี่แหละ
เฉพาะเพดานนี่ได้
อ่า
โอ้กลัวแล้วเนาะ
เอาเอาบริวารกันสายนี้
อ๋อเฉพาะอุปกรณ์เนาะ
อ่าเพราะว่าอันอันตัวนี้มันมันมีเบิดแต่เด้ เอาแก่ซื้ออันว่าอันนี้มัน
หลอดพื้นหลอดไฟแล้วมันแตกมัน
แม่นหลอดฟืนหลอดไฟฮันเนาะ
เดินทรายยังไม่ก็เลย
อืม
อ่าเรื่องแรง
เปิดบ่ได้ไฟตอนนี้ยานแต่ช็อต
สายนี่ลื้อเลยลื้อขึ้นเลยเนาะ
ว่าเป็นตรวจตรงก่อน
ตรวจมันก่อน
ผู้หมุนมาเลย
เห็นได้แต่เจ้าจะออกอีกบ่
โอ้
ฮะ
ออกใช้
มันออกน้องถึงน้องมันเนาะ
บอกแล้วบอกแล้วจะไปใดๆเนาะ
อยู่เรือนชาตินี่แหละ
ไปทางไหนเจ้า
เออว่าสิพาเพิ่นไปทางพุ่นละ
มันไอ้ปุ้ย
มาทางนักแขก
เนาะ
เนาะ
อืม
ยังไงจ้ะ
ดูซอยกันก่อนเนาะวน
เอา
ไปก่อนกว่า
เออ
อ่ะไหนน่ะน่ะไหนน่ะนำกำเครียดอยู่เนาะ
ใส่กันแน่
เนาะ
ช่วยอยู่ข่อยก็ช่วยได้ชั้นนี้แหล้วเห็นได้สารห้องกองกับหยอกเลย
โอ้
ใส่เบิ่งเนาะ
ในสารจะให้ช่วยค่อยช่วยนั่นเบิดเลย
นี่นี่นี่ซอยแก้นี่พี่ทีมก็ได้นี่
เจนี่ไม่เสียงได้นี่
อ่าได้อยู่แล้วบนเลย
ไปถิ่มใช่น่ะ
ที่ใช่หน้าเฮือน ทางเขาเฮือนเจ้าเด้มันมันลม
อ๋อเจ้ามีเล็กปูขยะนะข่อย
โอ้น้ำตีนน้ำอยู่
อ๋อมื้อนั้นข่อยฟันมันมันหัวโดด
อืม
นั่น
พี่ทีมทางเขาบ้านน้าแพรก็ได้ <laughs> เป็นน้าแพรอยู่
ว่าจะให้พ่อแพทย์
เออ
เอาลงไปผมต้อนแล้ว
อืมได้อยู่
เออ
กิน นะ เอาเองเขาก็ต้องสอบเองเนาะ
อืม
อืม ได้สิเนาะ
โทษผ้าไม่ได้โทษคนเนาะพี่น้อง
มัน มันยามมัน
มันฮอดเองแล้วเนาะ
อืม
เหตุยามเพิ่นเนาะ
นี่เขาหูเขาหูอยู่แล้วเนาะเอามันต้องเขาหูมันต้องเกิดได้เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน เอาเฮ็ดเฮือนหน้าฝนนี่จังไดมันก็ต้องเกิดเพราะว่ามัน
อืม
เฮ็ดเฮือนหน้าฝนน่ะมันบ่เป็นเฮือนมันว่าเฮ็ดใหม่เด้
อืม
ว่าไง บ้างเฮ็ดใหม่
อืม
เข้าของอยู่หม้องเก่า
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
สู้แล้วเนาะ แม่ก็นอนอยู่นี่คือเก่า
เออ ใจเนาะ
เอายังไงออกมาได้นะบ่ได้เอายังบ่
อะไรบ่ทันหยังเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอาออกมา
เพราะมันตกตกกลางคืนอีกเด้เนาะตกตอนเรายามมานอนเนี่ย
เอาออกมาแต่ลูกสาว ได้แต่ลูกสาว
นอนยังบ่ทัน
ตอนทวิตเจ้านอนน่ะมันมันโยดอยู่ในห้องเจ้าก่อนบ่
อ่ามัน ย่อยลงแล้วเนาะเกาะตัวเกียกตัวเกียกลงแล้ว
อืม
พากันพากันบุกออกมาเลยมันก็ไล่ลังบวมบ้อมลง
บ่บ่ำเลย
อืม
เพราะว่าน้ำมันฝนมันแห้งอีเด้เมื่อคืน ฝน
เอาแต่เฮือนข่อยก็ยังเปียกอ่ะตื่นมาเลย
ลึกอีเด้
ทั้งฝนทั้งลมอะไรเมื่อคืน
แม่นตื่นมาเลยเปียกเบิดอันห้องนอนน่ะมันไหลมันพาดเข้า
ทางสร้างเพิ่นก็นั่นอยู่เพิ่นก็มุง ผ้าบุงผ้าวัดอยู่
แต่มันล้มเนาะ
แต่ว่ามันอ่ามันล้มนะ
มันแห้งอะนะ
มันบ่แม่นมันล้มนะน้ำมันหนักนะ
มันนักน้ำมันหยดลง
แม่น
มันพอมันมันไม่ได้ตึงเนาะ
พอขึ้นไปเบิ่งแล้วเพิ่นกวมไว้ น้ำมันหลายบัด ฝนแห้งนะคำบ่แห้งปานใดมันก็ทนได้อยู่
อืม
อันนี้มันผลผลึกอีนะมันก็ได้เฮ็ดให้ผ้ายางขาด
อืม
ต่ำลงเฮือนมันก็ผุลงเบิดเลย
โดยโดยโดย
อะไรมีอย่างไรบ่เช้านี่เดียวบ่ได้เห็นหยัง
เดี๋ยวนี้เนาะ
เอากระจายอยู่
เดี๋ยวนี้กระจายอยู่
แล้วข้าวของแล้วเนาะ
ใช้ข่าวสารจ้อยใช้ข่าวสาร
ข้าวสารก็มาเด้ ในภูเขาเปลือกข้าวเปลือกกระแซ่
ว่าข้าวเปลือก ข้าวเปลือกอยู่อยู่นี่บ่ใช่
หาหน้าเหือหน้าหยังคนไปแน่
อืม
เผื่อมีหน้าหงหน้าเหือก็ไปว่านเอา
อืม
ทันอยู่ว่าเนาะเดือนแปด
เบิดแล้ว
ได้อยู่แล้ว
เดือนเก้าแล้ว
พี่น้องเอ้ยพี่เปียกเบิด
เนาะ เป็นไงมันได้เกิดแล้ว
ที่ลงที่นอน
เก็บมันแล้วบาดนี้เอาเลย
อืม
เบิดเลยอย่างเนาะ
โซฟาเรากับพี่น้องเลย มุนปุ้ย อ๋อ
อันนี้อันนี้คือภาพเก็บเนี่ย
เอาพี่น้องแล้วก็สิเก็บซอยทั้งลุงก่อนบัดนี้เมียนอนามัยเฮือนมันเรียบร้อยเบิดทั้ง
ป้าลุงป้ามาช่วยเก็บเนาะ
ไปทางใดกับพี่น้องเลยเนาะพี่ลูกลาพี่กวดทูอยู่ไหนพี่น้องเฮียว พี่พี่กวดไปนอกพุละกวดไปนอก เออ นี่ตรงนี้พี่จับจับมานี่นี่ทูไปนี่เออจะมาอยู่พี่อยู่ข้างพ่อพี่ เออ เอออยู่ข้างพ่อเราทูไปมันทูออกนอกก็เด้อเออทูน้ำออกนอกเออ
มีแต่ปล่อยมันไหลลงอย่างเดียวแล้วนี่เพราะว่ามันมันเบิดเลยเนาะ
นั่น
มันเบิดมันเบิดของเปียกเลย
มามาหดมาล่าง
อืม
อ่าส่วนที่เหลือก็มีแต่โซฟาเนาะ ไปซักอยู่ได้อีกเนาะบัดนี้
ต้องมันเด็ดมันได้
มีวิธี
ยับยับได้ยับได้ ยับไปเป็นนั่น
ซัก ใส่ปืนนั่นนั่นก็ฉีด เนาะ ล้างรถ
น้ำบอกหอยแห้งมันยังบ่มีใดนั่นบ่มีใดส่ง
อืม
บ่มีใดส่งยังใช้แต่
วัด
วางไว้พืชอันไฟนี่เลย
เออไฟนี่นี่ไฟยังมีอยู่เลยนี่นะ
เอาไฟเลยแบบ
เออแม่นเนาะ
เออไฟเนี่ยมันเชื่อมเนี่ย
ยับเด้อ
โอ้หมากมากเลย
ดึงมือเอาหลังคาก่อน
อืมอืมอืมตัวนี้มันเรียกเยอะเนาะ
อืม
แล้วแล้วตัวนี้พันพอดี สีเสียด เอาตัวมุมน้อยก่อนนะ นี่มุมมันใหญ่แบบ
แต่ว่าทันเนี่ยมันแบบนี้พี่น้องเนาะเพดาน
หกโมงนะมาก
เมื่อวานนี่คือเห็นมาก
บ่ทันเนี่ยเบิดเลยแบบนี้
มากแล้วเพิ่นก็เฮ็ดโค้งมันบ่ทันครับ
มันโยดลงมาบัดเดียวเลย
เลยเอานั่นมุงไว้ก่อน ถ้าอีกมื้อนี้มันสำเร็จนะ กาไว้ เอาแค่ลงมาก่อน
ราคากลับมาเรียบร้อย
อ่ะสาพี่น้องพี่ตาดำก็อยู่พี่ อิ่มแล้วบ่ตาเป็นข้าว <laughs> แต่จะไปหารถไถมาบัดนี้พี่น้องไปหาแก ไปถิ่มบ่อนอื่นเนาะมันจังบ่ฮกบ่เหือ หารถไถมาแก่รถไถบ่แก่อยู่หน้ากับแก่ครับ หาพอรถไถมอเตอร์ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปซะโอเคซะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บุญก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อน หาเก็บ เครื่องเก็บของซอยลุงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วจัง ว่ากัน ไปพี่น้อง